สวัสดีครับวันนี้นะครับเพนจะมาสอนทำเมนูหมูสไลด์ผัดหอมใหญ่นะครับนี่หน้าตาน่ากินมากเลยนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยครับ วันนี้เราก็มาทำเมนู หมูสไลด์ผัดหอมใหญ่กระเทียมนะครับก็เมนูที่ง่ายมากเลยนะเราก็แค่ใส่หอมใหญ่ลงไปนะครับผัดกับกระเทียมให้หอมแล้วก็หมูสไลด์เนี่ยเราใช้เป็นหมูสันคอนะเพราะว่าจะมีลักษณะที่นุ่มนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบเนื้อนุ่มๆเนี่ยก็เป็นสันคอนะแล้วก็เราจะปรุงรสนิดนึงนะครับไม่เยอะนะเพราะว่า ตัวหอมใหญ่ของเราเนี่ยมีความหวานนะครับเราจะใช้ความเค็มของซีอิ๊วนะครับเข้าไปตัดนิดนึงนะครับแล้วก็ โอเคแล้วก็ผัดได้เลยนะครับใครจะชอบแบบว่าแบบแห้งแบบน้ำเนี่ยก็คือตามใจชอบเลยของผมเนี่ยใช้2อันเพราะว่าเนื้อสไลด์ของหมูสไลด์ของผมเนี่ยมัน เป็นชิ้นใหญ่นะเราก็พยายามใช้แบบใช้2อันเนี่ยพยายามแบบว่าให้กระจายกระจายนะครับให้ทั่วๆนี่น่ากินมากเลยนะครับ เนี่ยก็เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายนะแล้วก็รวดเร็วมากเลยนะก็สำหรับคนที่แบบไม่กินผักเนี่ยก็กินเมนูนี้ได้นะครับเพราะว่าบางคนไม่กินผักแต่กินหอมใหญ่ได้ไม่เหม็นเขียวนะครับก็ เป็นเมนูที่แบบทำง่ายนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยเลยอันนี้ก็เป็นหน้าตาตอนที่เสร็จแล้วนะครับหน้าตาน่ากินมากเลยนะครับนี่ก็เดี๋ยวจะชิมให้ดูกันนะครับ หมูสไลด์กับหอมใหญ่นะครับ นุ่มอร่อยมากแล้วก็ หอมใหญ่เนี่ยคือแบบว่ามีความหวานนะครับรสชาติออกมาเลยกลมกล่อมดีมากเลยก็แนะนำนะครับเมนูนี้ทำได้ง่ายมากเลยครับที่บ้านครับ